นี่เป็นบันทึกของวันที่ 2 มีนาคม ปี 2021 นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 01:23 น.หรือก็คืออีกประมาณ 17 ชั่วโมง Hutao ก็จะเข้าแล้ว ซึ่งเป็นตัวแรกเลยนะที่ผมเก็บเพชรรอไว้เนี่ย เพราะว่าปกติเนี่ย ผมจะเปิดไปก่อนแล้วได้หรือไม่ได้ค่อยว่ากัน แต่ว่าตัว Hutao เนี่ยเป็นตัวที่ผมอยากได้มากเอาจริงผมพูดอย่างนี้ทุกตัวแหละที่ผมอยากได้อะทุกตัวที่ผมเปิดได้ก็อยากได้หมด ทุกตู้ก็อยากได้แต่ว่ามันไม่ออกไงเข้าใจไหมโดยที่จุดประสงค์ที่ผมอัดอันนี้ขึ้นมาเนี่ยจะได้เอาไว้ฟังตัวเองว่าถ้าไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยอารมณ์มันจะต่างจากตอนที่อัดขนาดไหน <laughs> เพราะว่าจะหลุดเลทเพราะว่าผมไม่มีการันตีเพราะว่าจะได้ Hutao หรือถ้าไม่ได้ก็อาจจะได้จีนหรือฉีฉีหรือเคอฉิงก็ได้เอามาเพราะว่าผมก็เมนเคอฉิงเหมือนกันถึงแม้ว่าตู้ที่ไรเป็นตู้เคอฉิงก็เถอะ เอาเป็นว่าผมจะไปนอนแล้วก็รอเวลาจนกว่าจะถึง6 โมง เย็นของพรุ่งนี้ ไม่ใช่สิ6 โมงเย็นของวันนี้นะฮะล่ะ เอาเป็นว่า เจอกัน มาใครประเดิม
เดี๋ยวมึงหาที่เปิดกันไป ตรงนี้เลยไหมเนี่ยแม่งมีไอ้แสงไฟสว่างอยู่เนี่ย
อันนี้เหรอ
ได้
อืม
ใครจะประเด
แต่ว่าหน้า dungeon อะสวยหน้า
ิม
dungeon เอ้ยไอ้นี่ไงนี่ไงข้างบน dungeon อะมันมีคล้ายๆแบบอันเนี้ย
เฮ้ยมันที่พักย้อมใจอ่ะที่พักย้อมใจไปเปล่า
แต่ตรงนั้นอะเป็นไง
นั่นน่ะศาลาย้อมใจไป
แต่เมื่อเคมา
เอาละใครเปิดคนแรกเดี๋ยว
อ๋อมุมนี้มุมนี้มุมนี้ ทำไมนั่งไม่ได้ทำไมนั่งไม่ได้
นี่ไงตรงนี้ นี่ไงมันนั่งได้3คนมุมเนี้ย
ไหน
เคมาใครจะเปิด
ใครเปิดก่อนตรงนี้นั่ง
ตรงเนี้ย ถูก
อ่ะอันนี้แล้วกันใครมีว่าเจมเยอะสุดเปิดเลย
นั่งได้
ไม่ต้องเอาคนที่น้อยสุดก่อนเว้ย
อ่าอ่า
<laughs>
เร็วๆ
อ่าเหี้ย
ฉีฉีนั่งตักอ่ะนั่งตักทุกคนแล้วปะ
ไอ้เลย
นั่ง อ่ะมานั่งนี่คนเดียวก็ได้
ใครไลฟ์เปิดหน้าจอเลย
เอาเลยฮะ
เปิด sound pad ด้วยเลยเปิด sound pad เลย
เราไม่คิดจะมีแบบทริกอะไร
โอ้โห
ไม่ต้องทงไม่ต้องทริค
อ๋อ
เอาอะ สายเปย์
เอาวะ
Oh my god ยัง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 ไม่คิดจะชิมลางสักเม็ดหนึ่งเหรอ
ยัง
ไม่ชงไม่ชิม
แต่จะกดก็กดค่ะจะกดก็กด
มีแต่ชิม
อี Oh my god
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พร้อมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอให้ได้ Hutao ขอให้ได้ Hutao
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
3 4
อ้า
เอาว่ะเอาว่ะ
5
อ่ะ
อ้า
โอเคมึงได้ปั้นเครื่องฉิงแล้วเว้ย
C1อีดอก ได้รับ
ไอ้ก็
กูเปิดเพลงซ้ำเลยอ่ะ
ไอ้ก็ No ก็จริง โอหลุดเลท
ไปมีเหลืออีก2 อันไป
ไม่เปิดละไม่เปิดละไอ้เหี้ย
เปิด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 เหลืออีก2 อัน
น่า
น่าแล้วคารถ
น่าเกลียด แลกได้แป๊บนึง
เอ้ย C1 ก็ดีนะเว้ยคือฉิงอ่ะ
เร็วไปเร็วเร็ว
ไม่อาร์ตี้มึงก่อน
เอ้ย
มีอีกมีอีกเดี๋ยว
อยากได้ใช่เหรอกูไม่ได้อยากได้
มึงเปิดไปเลย เวลาตัดคลิปกูได้ตัดง่ายๆ
ควย
เออ
<laughs> รู้ชะตากรรมอ่ะ เฮ้ยแล้วเหลืออีกนะเหลืออีก700อ่ะเหลือไปทำอะไร
ไม่พอ
เหรอ
อย่างนั้นมึงก็ต้องได้ชงยุนน่ะมึงบอกมึงอยากได้ชงยุนน่ะ
ไม่ออกอะดิ
อืม กินอะ อาจจะออกนะ
อืม
ไอโลต่อไปอาจจะม่วงไง แล้วไอ้เร็ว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 
อ๋อกูรู้สึกสิ้นหวัง
อ่ะอืมนะ
กูรู้สึกสิ้นหวังสุดๆ
สิ้นหวังอะไรกัน
เหี้ยเคยชิง
ใช่ละ
C1
เอาเลยเอาเลย <laughs>
โอ้ my god เคยชิง C1
อ่ะ
โอ
ไป
้
วงสนิท
เอ้ยนายน้อยเต็มยังเต็มยัง
เออ
นายน้อยซีเท่าไหร่ละ เอ้ยเท่ากันแล้วอาร์ตี้
<laughs> โอ้ C6 แล้วไอ้เหี้ย
10โลสุดท้ายอะ
ชิมลางอ่ะบอกเลย
เอออ่ะไม่ไม่ไม่ให้มาทำไม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
กูไม่อยาก อีดอกอีชะดีอีชะดีอีชะดีขอให้หลุดเลทอะไรก็ได้ขอให้หลุดเลท
คนเขาเอาแต่อยากได้กันมึงเป็นใครวะฮะมึงเป็นใครแล้วถ้ากูหลุดเลทนะแล้วมึงได้นะอาร์ตี้นะ
ไม่
โอ้
ควายควายอีเกมหัวโปกไอ้สัส
เฮ้ยเนี่ยไอเวฟทำไมมึงไม่เห็นได้เลยชงยุนอะ
อ๋อ
ช่างเถอะอ้าวกูลืมถ่ายภาพว่ะช่างแม่งแล้วกัน
ค่
ถ้าถ่ายกูไว้ป่ะ
อยไปกดถ่ายในนี้ก็ได้ เอาแล้วนะ
ช่างเถอะช่างเถอะรู้
เอาแล้วนะ
กดเลย
ดูยังดูยัง
กดเลย
เจอพลังแห่งเคยชิง C1 ไอ้สัส
เอ้ยเฮ้ยต้องลีลาคนจริงต้องลีลา คนจริงต้องลีลา มา มีอยู่30 โล ทำไมน้อยจังวะตอนแรกคิดว่าเยอะกว่านี้ ช่างมันแล้วกัน ไป10 โลที่หนึ่ง
กด สวย
ยังม่วงอยู่ยัง
ไม่สกิปวะ
เออ skip ไปเลยก็ได้มั้ง เฮ้ย นายน้อยเต็มแล้วนายน้อย C6 แล้วนายน้อย
เจตีหกแล้ววะ
C6 แล้ว
แล้ว
จะได้ปั้นสักที กูรู้สึกเหมือนหมดหวังเลยวะ
เหี้ยได้เคยชิง C1 มาแล้วหงอยเลย <chuckles>
รู้สึกหมดหวังกับโลกนี้
ไป ไม่มีให้กดแล้ว
เดี๋ยวไป
Hu Tao
อืม
skip ไป
สีม่วง
skip ไปน่าเบื่อว่ะ
เอ้ามึงอีกแล้วเหรอ
ไป ออกไหมฮะ ไปรู้เรื่อง
ลองให้
โอ้
มันทำมาทำไม
ไอเวฟมึงได้โลที่เท่าไหร่วะ
เฮ้ยมีอีกคนจริงมีอีก
เอ้ยมึงแต่แม่งยากนะเว้ยปั้นอี Hu Tao ว่าปั้นยากมากเลย
รู้แล้วอาร์ตี้กูรู้แล้วว่าทำไมเรากูถึงไม่ได้แล้วมึงได้ เพราะว่ามันคือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเว้ย
หืม ไอ้สัตว์ครั้งก่อนมึงได้เซียวครั้งนี้จะได้อี Hu Tao
มาพกทั้งคู่ C6 ลุงนี้แลกหนึ่งกวงมาดีกว่าถ้าจะได้ซิงชิว2ตัว
ไม่โอ้โหหลุดเลทโอ้โห
มา
แล้วหลุดเลทเป็นเพื่อชิง น่าเกลียดว่ะ
ไม่เหลือใช่ปะ เปิดยาวๆ skip ยาวๆ skip ยาว
อาร์ตี้มึงอยู่40โลแล้วมึงได้
ไปชิงยุนอีกแล้วกูยังไม่ได้ชิงยุนกับเขาเลย
มึงเปิด40โลแล้วมึงได้อะแล้วกูเหลือกินเท่าไหร่เนี่ยกูต้องแก้มือแล้วปะเนี่ย
ทำ Battle Pass เลย
ไร วะโลกนี้แม่งไม่เท่าเทียมเลยความเท่าเทียมมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ความเท่าเทียมในเกมกาชาเนี่ยไม่มีเลยสินะ กลัวไหว
ๆอ่ะอีกรอบเอาแบบอาจ จะบ้งม่วงออกไง เย่
ว้าว
คุณนิว คุณนิวคุณไม่ได้สีทองเลยคุณนิว
ไม่ออกเลยเว้ยประเด็นอะเปิดม่วงก็ได้เปิดฟ้าก็ได้
คุณนิวคุณมีใน wallet เท่าไหร่คุณนิว
หมดแล้ว
เติมเลย
ไม่มี
เติมครับ
ก็บอกว่าไม่มีไง
เติมเดี๋ยวนี้
รอบแก้มือต้องมาพูดเลย
ว่าแต่เอาอีนี่มาทำไมเนี่ยฮะฮะ ฮะ ฮะ
ก็ฉิงตัวดีอย่าว่าน้อง
C1เอามาทำไม
ดีนะเว้ย
ที่
ไม่ออกทองสักตู้เลย โอ้ทำไม่ได้เนี่ยโอ้โหเสียใจสุดๆ เฮ้ยดูเสียงดิเสียงเล่เลยนะ
ไหวมากตอนเนี้ย
เสียงคนภาคเอมิเลียเลยนะเมกุมินด้วยนะ
ลองฟังสวรรค์ค่ะอีดอก
ขอดู artifact ที่มันเอามาให้หน่อยฮะ
โอ้โห
อือหืออวยขั้นสุด
เฮ้ย จี้สัตว์
ไม่ ไปกดดู artifact ดิ
โอ้โห
โอ้โห
ที่ เคยชิงไม่เห็น
อันนี้กูยังโดนตีอยู่กันเนี่ย
อัดมาสุดขนาดนี้เลย
เฮ้ย ถ้า C1 ใช่ป่ะถ้า C1 จะพุ่งโดยไม่เสียเตมิน่า
อันติไปอันติ
โอ้โห
50,000เลยเหรอ50,000 เลยเหรอ
เมื่อกี้มันเพิ่มเลือดปะ
เดี๋ยวกดตัวตีกดตัวตี
เดี๋ยวๆกดรายละเอียด
รายละเอียด
โอ้โฮ180
เลื่อนลงมา
อัตราคี 54 ความแรงคี 180
What เดี๋ยวโอ้โห ดู artifact
ความเสียหายไฟ
artifact น่าเกลียดมาก
อะไรกันเนี่ยอัพยังไงให้ได้อย่างนี้วะ
เหมือนตอนเอา เหมือนตอนเอาเชียวมาให้ดูเลยเอาเชียวมาให้ดูเลย
มา มันเพิ่ม ไหนขอดูหน่อยต่ำกว่า 50% แล้วนะ
อะฮะ
ป้างเลือดเต็ม
น่าเกลียด คืออาร์ตี้ไม่อยากได้ Hutao ไง
ฉันจะหาหอกจากไหน
ยืมหอกเซียวกูไหม ทีนี้ก็มีการันตีตัวละครแล้วไม่เป็นไรแล้ว
เวนติไง
แต่
เราเวนติ